เดี๋ยววันนี้นะผมจะพาทุกคนมาดูวิธีการเติมน้ำเติมปุ๋ยให้กับแตงกวาที่เราเริ่มเก็บผลผลิตแล้ว เกิดสภาวะน้ำเริ่มแห้งนะครับทุกคน น้ำมันจะแห้งลักษณะอย่างนี้ ถ้าเกิดเราไม่เติมนะครับมันจะทำให้ต้นแห้งและก็เหี่ยวเฉา ต้นแตงกวาหลอดนี้นะครับผมเก็บผลผลิตมาแล้วประมาณ 2 รอบ 3 รอบนะครับทำให้เกิดน้ำแห้งนะวิธีการเติมน้ำเติมปุ๋ยของผม ผมจะมาผสมข้างนอก ถ้าเราผสมข้างนอกแล้วไปเทมันจะทำให้รากของแตงกวาไม่เกิดผลกระทบเยอะนะครับ ในหนึ่งถังนี้ผมจะใส่ปุ๋ย A 5 ถ้วยตวงนะครับ1ถ้วยตวงเท่านี้นะครับ แล้วผมจะใส่ไป 5 ถ้วยตวงเลย B ก็ต้อง 5 ถ้วยตวงนะครับ ให้มันเข้ากันก่อนครับ ก่อนที่เราจะตักไปใส่ในกล่องน้ำแห้ง วิธีการเติมน้ำนะครับพอเราดูว่าลักษณะของแตงกวาของเรากินน้ำจนแห้งแล้วนะครับ เราพยายามเทอย่าให้ไปโดนรากแตงกวานะครับ การเติมนะครับไม่ต้องเติมเยอะนะครับ เติมพอประมาณนะเพราะว่าถ้าเราเติมเยอะเกินมันจะทำให้ท่วมรากอากาศครับ อาจจะทำให้เกิดสภาวะรากเน่าได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เราค่อยๆเติมไปเรื่อยๆนะครับ วิธีการนี้นะครับเป็นวิธีการที่ทำให้เราสามารถยืดอายุการเก็บแตงกวาได้นานๆ และก็ที่สำคัญนะครับ เราต้องขยันเปิดดูในช่วงที่เขาให้ผลผลิตกรณีมันน้ำแห้งอาจจะทำให้แตงกวาของเราเหี่ยวเฉาได้